อ่ะ เลิก
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวจะพามาดูรีวิวห้องใหม่บ่าวเบียร์นะครับ
ครับ
เลย
อืม
เข้ามาแล้วเย็นสบายแล้วมั้งไง
เย็นเออดีกว่าเก่า
เออแม่ลม
มันมีอะไรมั่ง
นี่ เป็นไง น่านอนไหม
ว้าว ว้าว
น่านอนไหมไง
ไหนนอนให้ดูเนี่ย มันเป็นไงตอนกลางคืนเอา โอ้
เออ
ยนอนสองคนกับครูติ๋วสบายเลยเนาะเนี่ยเนาะ
สบายพี่
ที่แรกใส่อันเดียวนี่นาเนาะ
เออใส่ใส่ซ้ำซ้อนกัน
ซ้อนกันตอนนี้
ใช่
กว้างขวางนอนสบายแล้วตอนนี้เจ้าจะทำอะไร
ถูบ้าน
ถูบ้าน
แล้วมีแขกมา
<laughs> เดี๋ยวมีแขกมาแขกโพกผ้าไหม แขกอะโพกผ้าไหม
อะไรนะ
แขกน่ะโพกผ้าไหม
พกผ้าอะไรพี่
เอา
โอ้แขก
เออแขกมันต้องโพกผ้า
โอ้คนละแขก
อ๋อคนละแขกบ่
ใช่
โอ้ยต้องคานเข่าเลยเหรอหล่อน
ใช่
อืม
น่าสะอาดเลย
เออ เอาไอเตียนเด้ อืม เอาเอานี่นี่แจ๋วแจ๋วขี้ปูนทำไมมันไม่ออกสักทีไม่รู้ไอ้ขี้ปูนเนี่ย โอ้ยบอหันดากมาทางนั้นมันเสียวมันเสียวโอ้ยหันดากมาทีตกใจ โอ้ย วันนี้บออกดอก เอื้อยลองแล้ว
ถูไปเรื่อยนึงก็ออก
อืม บออกดอก เสร็จแล้วห้องชายหนุ่ม นี่เบียร์มานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้นี่
อืม
ใช่ไหม
เนี่ย
อืมใช่ไหม
นั่งเล่นมันแอบนอนเว้นนี่ก็ได้
นี่กลางเว้นแอบมานอนกลางวันนี่ถูพื้นดีๆเย็นๆนี่
เนี่ย เนี่ย
นอนเว้นได้สบายเลยนี่ นะ
เนี่ย
ไม่ต้องไปนอนในเต็นท์ด้วย เอาหมอนมาใบหนึ่งถูพื้นเข้า เอาลองมันใหม่ที่น่ะไอ้ตรงที่ขาเนี่ยออกบ่ นั่นน่ะไอ้ปูนน่ะออกบ่
พัดลมก็มา มาเป่า
เป่า อืม
เปิดจะเล่นแล้วก็นอนเล่นกลางวันนอนเล่น
เอ้ยรู้แล้วทำไงเบียร์ เบียร์เป็ด
เฮ้ยมาได้มาได้
ได้
เดี๋ยวมันก็ออกพี่
เดี๋ยวไม่ออกบ่ อืม
ไปเรื่อยไหมเนี่ยได้บอกได้เนี่ย
อืม ฮึดจำฮึดจำฮึดจำฮึดฮึดจำฮึดจำฮึดจำฮึด ตาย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 ขูดมะพร้าวบ่
เดี๋ยวถูมัน
อืมนอนสบายเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย มีหม่องนอนวันแล้วเอา
นอนเวียน
นอนเวียน เนี่ยถ้าเห็นบ่าวเบียร์เงียบก็นี่แหละ อยู่แถวแถวนี้แหละ อืม นี่วะ
เป็นไงไง
แจ่ม
ไหนวะ
แจ่มแจ่ม
โอ้
สุดยอดนอนได้สองคนเลยนะเนี่ยเนาะถ้ามีสองคนเนาะเบียร์เนาะ เนาะ
เนี่ย
คนนึงก็นอนฝั่งนี้คนนอนฝั่งนี้เนาะ เออ ถูกก่อน อืม อืมอืมสะบัดสะบัด ฝุ่นเข้าคอเอ้ยเด้ ซักใหม่เบอร์น้อง ซักใหม่เด้เอาขี้ฝุ่นไปถูนั่นอีกไม่
โอ้พี่
เป็นไง
นั่งเล่นได้สบายเลยผมนั่งดูดิ
ไหน
นี่
นั่งดูสิ
เปิดพัดลมเย็นๆหน่อยไหม
เย็น โอ้ชิวเลยนั่งไลฟ์สดเนาะ
เออ
นี่โอ้ยนั่งไลฟ์สดเนาะกลางวันเนาะเออ
แมนแมน
แมน เฮ้ยทำห้อง
ได้ไหม
ได้ เบียร์ ห้องนี้เราทำห้องเก็บเสียงกันก็ได้นี่นะน้องเบียร์เนาะ ฮะ
ไปจะร้องเพลงมุมนี้ก็ได้
นะ เนี่ยป่ะ
เอาว่านั่งนั่งร้องก็ได้
เออ ฮะ
ถ้าเราได้เสร็จร้องนั่งร้องเพลงนี้
อ่ะลองดิ
เดินรถเนี่ย
ลองดิเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
หายใจทางไหนเอา อย่างนั้นเนี่ย
เดี๋ยวลง
เอา ได้โล่งๆ
อืม
ป้าสบายเลยเนาะ
อืม
เออมีที่นั่งแล้วอ่ะ
เออ
เออ
ตากลมได้ด้วยพี่
เออ ไปเลยค่ะ
เป็นไง
เออ
นี่
แล้วทำไมไม่ทำตั้งนานแล้วอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่ทำตั้งนานแล้ว
ก็เพิ่งฮึดไงพี่
อ๋อเพิ่งเฮ็ด
ใช่
บ้านเรายังมีอีกหลายมุมเนาะเดี๋ยวมัน
เออมันก็แบบเหมือนเป็นห้องนะ
ใช่
มันเป็นสองห้องเลย
ใช่เดี๋ยวมันก็ค่อย
อันนี้ถ้าแขกมาก็นอนตรงนี้ฝั่งนี้ก็ได้นี่
ใช่แขกมาก็นอนฝั่งนี้ได้
ตู้ก็ขยับออกมาก็
ใช่
นอนได้เลยเนี่ย
ใช่
อืม
นอนกับเจ้าก็ได้ถ้าเจ้าทำดีๆตรงนั้นนอนได้ตั้งหลายคนดิ
เนี่ยอันนี้นอนได้สี่คน
เดี๋ยวมีคนจะมาขอนอนกับเจ้าด้วย
เหรอ
นี่เรากั้นไว้ให้พี่นิสานะพี่นิสาจะมาไทยเนี่ย
อ๋อนี่ได้ไปจัดให้ใหม่ก็ได้ตรงนี้ให้มาออกตรงนี้เข้ามานี่
<laughs> เอาเบียร์นอนนี่ไม่ดีกว่าพี่นิสานอนนู่น
อ๋อได้ได้ได้
เออนะ
แต่พาดูห้องพาดูห้อง
อ่ะพาดูห้องพาดูห้องอีกแล้วโอ้ย
ว้าว
โอ้ยภูมิใจหลายเด้อเอา
เรียบร้อยได้ห้องแม่นี่
ฮะ
เรียบร้อยมากนะเห็นไหม
โอ้ยมันล่อเรามาทางเต็นท์จังเลยมันต้องตดใส่เต็นท์แน่ๆเลยมันมีแผนการว่าค่อยว่ามันต้องปวดตดหรือว่าอะไรเนี่ยค่อยว่าเข้าไป
อืม อืม ไม่มี
ค่อยคุยเจ้าหนีค่อยว่าทัน
อ่ะพี่ลองเข้าไปนั่งนั่งในห้องดูดิ
บอบอ เจ้ามีแผนร้าย
ไม่มี
บอค่อยว่าเสื้อเจ้าล็อกเจ้าเจ้าอยากนั่งเจ้าก็นั่งไปเถอะค่อยเกรงใจ
อ่ะห้ามไปปิดไว้นะ
เออปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวจิ้งเหลนมานอนทับจิ้งเหลนตายอีก
อืม
อืม เอา
เดี๋ยวปิด
เอาปิดได้ปะล่ะเอา เออเออปิดไว้ปิดไว้ เดี๋ยวตัวอะไรมาปิดไว้แต่อย่างนี้มันก็ปลอดภัยดีเนาะ
นี่นี่เห็นไหม
เออ นี่
แค่นี้ไม่ก็ไม่มีอะไรบีก็เปิดแบบนี้นอนเลยตอนเย็น
นะ เออสบายเลย
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดตอนนี้ไหมพี่
ใช่ทุกวันปิดบ่
ก็ ปิด
เพราะอะไร กลัวใครแอบฮะ
กลัวพี่ไหม กลัวพี่แอบส่อง
อ๋อกลัวค่อยมาแอบส่องเจ้าเออตอนนี้ไม่ต้องกลัวละ
ใช่ ตอนนี้ก็ปล่อยเปิดเปิดแบบนี้เลย
เออใช่เปิดโล่งอันนี้ปิดได้
แล้วก็กลัวฝุ่นด้วยแล้วก็เลยปิดเพราะว่าเวลาเราอยู่ข้างบนเราเดินปุ๊บ
อืม ฝุ่นมันลงมา
ฝุ่นมันตกลงมา
เออ
แต่มันก็ได้แล้วห้อง
เดี๋ยวต้องหาวิธีแก้
อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่ใส่เสร็จแล้ว
ค่อยๆทำไป อืม
นี่คืออุปกรณ์
อืม
อุปกรณ์เครื่องเบียร์ดูว่าขากล้องขากล้อง
อืม อืมอุปกรณ์ขากล้อง
ไม่ได้เอาไฟมาใส่ไว้ไว้
โอเค นี่เขาก็ยังทำไม่เรียบร้อยนะเนี่ยเนาะ เรา
อืม
ความจริงเราต้องโบกปูนตรงนี้อีกนะเนี่ยนะ
ใช่
แต่เรางบหมด เดี๋ยวเราค่อยทำ
เป็นไง
ไงแรมนี่
ไฟ
แรม
นี่พี่เครื่องสำอางพี่ก็มาใส่นี่ก็ได้เวลาพี่แต่งหน้าก็
หืม
หันใส่กระจกตรงนี้เลย
เนี่ยเหรอวะ
อืมนี่ไง
อืม เฮ้ย
เฮ้ย
ค่อยรู้แล้ว
เอาอะไร
ค่อยอยากมีโต๊ะเครื่องแป้งในฝันพี่
โต๊ะเครื่องแป้งนี่นี่นี่ตรงพ่อ
เออ ฮะ
โต๊ะเครื่องแป้งพี่ไม่ค่อยได้นั่งหรอกเชื่อไปนี่
อ๋อ นั่งเด้เวลาแต่งหน้าเด้
มันต้องมุมแจ้งๆเลย
ฮะ เออ ก็เนี่ยตรงเนี้ยแจ้งเด้เดี๋ยว
เอามาติดปุ๊บมันก็มืดแล้ว
บอสเราก็หันหน้าออกนี้เด้
อืม
อืม โอเค ฝันไว้ก่อน ฝันไว้ก่อน โอเค ฝันถึงโต๊ะเครื่องแป้งอ่ะ โอเค เออเนาะ ถ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งตั้งตรงนี้เนาะ
แต่มันเย็นนะพี่
ลาเข้ามาแต่งหน้าฮะเย็นนะ
แต่มันเย็นนะ
ใช่ ตรงนี้เย็น ใครเป็นคนเลือกกระเบื้องมา เห็นไหม
อืมโอ้ยนั่ง
เห็นไหม เห็นไหม
สะอาดแล้วเห็นไหม
เห็นปะ
นอนได้เลยพี่เบทูแบบสะอาดแล้ว
ใช่ เอื้อยบอกแล้วว่าเอากระเบื้องลายนี้มันจะเย็น
อ่ะปิดไฟ
เออ ปิดไฟ
อ่ะนั่งนี่ เป็นไง
ไป เอามาม่ามาต้มกินกันแล้ว
โอ้ยังอิ่มอยู่เลย
ฮะ
อิ่มอยู่เลย
นี่มีบ่
เป็นไงห้องเบียร์ทุกคนเดินเข้ามาปุ๊บเป็นห้องประตูแล้วก็จะปิด
เจ็บ ดีใจบ่ ฮะ
ดีใจดีใจนี่เบียร์จะ
ดีใจบ่
อ่าทำแบบล็อกอยู่นะ
ทำอะไร ทำอะไร
แต่ที่ห้องเอาของไว้ในห้องไหม
เออ นี่ เอื้อยซื้อสายยูมาแล้วเด้
แต่คิดว่าน่าจะฝนน่าจะไม่รั่วเนาะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวละหน้า ยังไม่ถึงหน้าฝน เดี๋ยวเพิ่งไปคิดมัน
อืม
เดี๋ยวหน้าฝน เดี๋ยวอาจจะ
อืม
ต่อหลังคา
นั่งเล่น
อืม ทำมุมนั่งเล่น อืม
เย็นสบายนั่งตรงนี้ได้แต่ก่อนเรานั่งอ๋อ
อืม อืม
หมุนคือคือ
อืม หมูนี่แล้ว โอ้ยวุ่นกับกล้องทุกวัน แต่เนี่ยสบายแล้ว
ใช่
เนี่ยกลางวันเจ้าก็มานอนเวียนตรงนี้ได้เลย
ใช่
เออ
สบายเลยมุมนี้
สบาย ฟิล ชิล
นี่
อืม
ไม่ร้อน
เครื่องร้อนป่ะ
อืมไม่ควรร้อนอ่ะทุกคนได้เจอใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนนะที่ให้การรับชมนะครับสวัสดีครับ
เจ๊ว่าเออ อืมอืมอืมโอเค โอเค โอเค โอ้
หมุนทุกคนหมุนเพราะว่าเน็ตมัน
ย